<laughs> สู่ปลาบ่ได้นะไปแล้ว <laughs> อึบอึบอึบอู้ อู้อู้ เออนั่นอู้อู้ปลาคอใหญ่อู้อู้จ้อยไปแล้วไปแล้ว <laughs> เอาเอาเอาเออตรงเป้าเอ้ยวันนี้ตรงเป้า <laughs> น้ำบ่หลายจ้านี่ สูบบ่โดนกับสิบกแล้วพี่น้อง อู้เฮาก็สูบขึ้นไปใส่อ้อย น้ำเหลืออยู่น้อยเดียวจ้าเดี๋ยวก็ได้จับปลาแล้ว เหลืออยู่น้อยเดียวทั้งพุ่นกับบกมาแล้วพุ่น คนไปนั่งจอบปลาน้ำหนึ่งที่ข้างน่ะ ครีเอเตอร์ใหญ่นั่งจอบปลา <laughs> นั่น เห็นโตปลาแล้ว
จับเลยมาจับ
ไปจับเลย
ไปจับได้จับมาเลย
เอาถุงมือบ่
นี่เขาไปนี่ที่หาตัว
จอยถุงมือบ่จอย
หัว นี่ทุกคนใหญ่เขาไปนี่ที่หาตัวจับได้จับเลย
เขาไปใส่
นี่เขาไปได้เหงา
ไม่เงานั่นนะ โอ้ยสิเอามันได้บ่
เฮ้ยหาวิธีเอาจะได้ละ
เอาเริ่มแล้วบ้าวแดงจัดการ จกเอาอยู่ใต้ เงาไม้นี่ มีบ่เห็นตัวปลาบ่ เจ๊เจ้าไงเงา ว่าแม่นสิหลายตัวอยู่บ่ในหัน
หลายหลายไป
ปลามันเข้าไปอยู่ในหัน พุ่นพุ่นเสียงมาปลาพุ่น
ตัก
เออนั่นอู้อู้ปลาคอใหญ่อู้อู้จ้อยไปแล้วไปแล้ว <laughs> โอ้ย
โอ้ยเขาขึ้นไป
เสียดายไปแล้วอ้าว
อุ้ย
ไปไปไปเลยไปอยู่พุ่นละไปนั่งไปเอาคือเก่า
ก็ สวิง โอ้ยสวิงบ่ดี
มันบ่เข่าเป้าเนาะบ่ตรงเป้าเลย โอ้ย โอ้ ปลาคอใหญ่ไปแล้วตัวหนึ่ง
โอ้สวิงไง
หืม ใหญ่กว่าโตงหันอีกบ่
แม่น
โอ้
ดึงหางกัน
เอามาเบิ้งเอามาเบิ้ง เอาเอาเอา เอาเอาเอาโอ้ตรงเป้าเอ้ยวันนี้ตรงเป้า <laughs> เอ้ย
ไป
เออมันโอ้ตัวแรกแหกมันปลาคอใหญ่พี่น้องโอ้พุ่นพุ่นพุ่นโอ้ โอ้โอ้ คือแล้วคือแล้ว เอ้ยเอาไม้แง่แง่ไหลมันออกมามันอยู่ใต้นี่ล่ะนี่ ใต้เงาไม้นี่ล่ะ นั่น ข้ามเห็นหางมันอยู่แม่นบ่
สามหางเลยดิ
<laughs> พูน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 ปลาคอใหญ่พูนพี่น้องเห็นบ่พูน พูนลอยลงลงลงพูน เอ้ย พูนน่ะ สองโตสามโตพูนน่ะปลาคอ จอยอยู่ทั้งหลังสามโตว่าแต่เห็นหน้าแนมเห็นน่ะ
นั่นเดี๋ยว
นี่ตัวใหญ่มันมาใกล้แล้วนี่พุ่นลอยน้ำกลนกันมาแซวพุ่น เอามันมาใกล้แล้วมันมาใกล้แล้ว มันมาหาถังเขาแล้ว
โอ้ยปลาดุก
เฮ้ยสามสี่โตจอยพี่หลาย ปลาดุกติ ใส่ถุงมือจับบ่ นั่นปลาคอใหญ่ทั้งหลังนั่น
เดี๋ยว
อุ้ยปลาหลายอยู่ปลาหลายอยู่ เอาขึ้นมาหาแล้ว <laughs> ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว <laughs> เป็นหนวดนั่นปลาดุกบ่นั่น นั่น บ่แม่นปลาคอ ปลาคอคือกัน น้ำไก่สิหมดแล้ว เหลือน้อยเดียว ตั้งพุ่นกระบกแล้วแน่แล้วพุ่น บกน้ำบกจนเห็นโตปลาพุ่นน่ะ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  อุ้ย สะออนปลา สะออนปลาคอพี่น้อง
โอ้พี่ผมจกเอา
จกไหลมันออกมาพุ่นพุ่น เออ มันอยู่ใต้เงาไม้นี่ละหลาย พุ่นพุ่น ข้างนี้ก็ขึ้นมาแซวแล้วนี่ พุ่นพุ่นพุ่น <laughs> หลายแต่ปลาคอพุ่นปลาคอน้ำกลนกันไปแซวเรา เอาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วปลาคอใหญ่ เอา เอออู้มีแต่ปลาคอใหญ่เลยจอยอยู่ขาสองตัวบักใหญ่เลย <laughs> พูดอ่ะพูดอ่ะอยู่พุ่นอู้ปลาหลาย
โอ้ปลาไหล
มีแต่ปลาคอ
ทั้งมาโอ้ยออกเลย
บ่เอาถังใหญ่มา ถังใหญ่เอามาใส่มันเต้นออกเลยนี่ ใส่อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวดินพัวๆอยู่ใส่ โอ้โอ้เอาเอา โอ้ยพุ่นพุ่นตัวพุ่นก็ตื่นไปพุ่น <laughs> คุบตัวนี้ตัวพุ่นตื่น
ปลาปลาเนี่ย ว่ามันมือปลาแบบนี้ตัวใหญ่
มีแต่ตัวใหญ่เนาะมีแต่ว่าคอใหญ่เลย
แต่ไม่ได้จับเลย
<laughs>
ถ้าบอก มันไปนี่ เนี่ยยังอยู่
จ้ะ มันสิหลายโตอยู่ยังว่าหน้าว่าในนี่ มาอีกแล้วลอยองลงองลงมาอีกแล้วนี่เอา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 จ้อยเอา มาใกล้แล้ว เอาเอาเอาตัวไหน <laughs> เอาตัวไหนเอาตัวไหน <laughs> ว่าได้จักตัว <laughs> เออนั่นบุ้ย งัดขึ้นจากกี่ต้มมา <laughs> โอ้ปลาคอใหญ่ <laughs> ปลาคอใหญ่มาหอดแล้ว เอ้ยปลานี่ก็เก็บบ่แน่นี่
เอาไปดี
ฮะ เก็บบ่โลด พูดปลาคอน้อยก็เอาเด้อไปปน
พอใหญ่บ่ทันได้หาเด้อ
บ่ทันได้หาหลายอยู่
โอ้ปลาสลิด
เออปลาคอน้อยก็เอาอยู่นั่นไปเอาไปปนนั่น
เอาเบิดนั่นล่ะ
นั่นโอ้ยปลาคอ น้ำหน่อยๆว่าแม่นสิบ่มีปลาเนาะ ปลาหลายอยู่นี่
นั่นเขามาเอาก้อนนี่ก่อน
เออ ขนาดเขามาลุยจนว่า
เอาให้เขาลงยาก
เหลือเขาจังค่อยได้กิน แปลกอยู่ดอกคนเฮาก็ได้บ่แม่นสาเจ้าของก็จังกล้ามาลงหาเอา
นี่ไง
เออปลาสลิดน้อยหลายอยู่นี่ เอาไป ตากแดดเดียวไว้ถ้าทอด เอาเอาเอา
เอาท่านเอามูเนี่ยนี่เอาตัวมูอยู่หน้าด่าง
มาท่านได้หาดีสิหลายอยู่ทั้ง เสียงอยู่ในตมนี่ล่ะ พุ่นปลาคอกำลังน้ำกลนกันมาพุ่น มาหาเจ้าแล้วนั่น เขาปลามาหาเจ้าแล้ว
ไว้แล้วเอา
พูดอ่ะพูดอ่ะกำลังน้ำกลนกันมาแซวพุ่น มาเลยมาเลย
มาเลยเดี๋ยวไปตัว
มาเลย อึบอึบอึบอู้ อู้อู้ เอาเอาจับปลาอยู่บ่ <laughs> อู้อู้ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวก่อน
นั่นล่ะอยู่หมองอ้อยนั่น
ไม่อยู่
บ่ยับลงมาอีก
เดี๋ยวหน่อย ไม่ดีนะ
แมน พูดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โชว์เนี่ย <laughs> เออ ปึ๊บ ไปแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว นี่ตัวหนึ่งกำลังมานี่ ปลาคอ
จ้ะ
กำลังเดินทางลัดเอาโลด <laughs> เอา
จับก็ได้แล้ว
ขึ้นไปขึ้นแล้ว พี่ปลาคอหลายตัวพี่อุ้ยพุ่นมีแต่ปลาคอเลยพุ่น ปลาแหม่ ปลาคอมีแต่ตัวงามๆเลย
ไหลมาจอยไหลมาโอ้ยหลายตัวจอย
นี่มันกำลังมานี่มันกำลังเดินทางมาแซวเลยนี่
เดินทางมาเที่ยว
เออพุ่น
ไหลลงไปหัวสูบ
บ่าวแดงลัดอยู่ทางพุ่นมาแซวเลยพุ่น
นี่น้ำตมนี่ก็สิหลายตัวเด้
เออ
เอามาตั้งไหนหา
ท่านเลยหา
เอาตั้งตมอยู่หน้าด่างก่อน เดี๋ยวมันหาย ไหนตัวใหญ่มันนี่หาที่ไหน
นี่ละมันลงไปนี่ละ นี่ตัวใหญ่ตัวหนึ่งพุ่นพุ่นพุ่น <laughs> สู่ปลาบ่ได้แล้วไปแล้ว <laughs> นี่ว่าเอาตัวใหญ่นี่
จอยฟัง
พูดพูดอู้หลายปลาคอใหญ่หลายโตตัวนั้นทั้งนั้นเอาเอาบ้าวแดงสู้
เพราะนั้นว่าจะบอกภาษาเอา
เอ้ยเขาเลยสิมาเอาไปกินหมด เจ้าของเขาอ่ะ เอ้ยบ่าวแดงได้ปลาคอใหญ่พุ่น เอาจะเซ่ไหมล่ะ <laughs> บ่ แม่นบ่ <laughs> บ่แม่นบักสองซ่ามันทำงานบ่
มันโลมมันโลม
<laughs>
ตายหมด
โอ้
ถังเหรอ
ไปยังว่า
เอามาใส่ถัง
เอามาใส่ถังใหญ่ละพี่เอามาเทถังใหญ่เร็ว มันสิตาย
ลงไปเรื่อยๆ
คือเฮาสิเอาน้ำใส่ถังใหญ่อู้น้ำก็เบิดเหรอ
น้ำในถังเขาเดี๋ยว
เอาน้ำใส่ถังใหญ่ขังปลาไว้บ่จับใส่ถังน้อยเอายานปลาตายแหม ไปล้างใส่
เดี๋ยวเอาถังใส่ไปกัน
เอ
ไปมาที่
ยานปลาตายไปล้างเราก็ใส่ถังใหญ่ไว้ มาเอาขึ้นมาล้างก่อน ปลาสิตาย
อาทีมา
เทใส่กัน
เอาสวิงมาก่อน นี่จะจัมบู
<laughs> ใช่ หาจับแต่ตัวใหญ่ <laughs> วาวแดงหาจับแต่ตัวใหญ่เนาะ
เดี๋ยวขึ้นไปล่างก่อน
เออมา
แม่นะ
เอาขึ้นมา <laughs> โอ้ยเบิ่งผลงานเฮาพี่น้องผลงาน เอ้ยปลาคอปลาคอคุณน่ะ คุณน่ะ เฮ้ยหมาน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  ปานนั้นว่าสิไปสูบมาไว้ถ้าปนเพิ่นว่า
มันบ่ได้ปนแล้วแบบ
มันเกินปนแล้วพี่น้องเอ้ย
เห็นตกอยู่
โอ้ยปลาคอใหญ่ น่ะ ไงจ้าสดๆขึ้นจากสาใหม่ๆพี่น้อง เอ้ย ผัก หมานหมานจ้า